เจ็ดวัน วิวา สัญญาไว้ ยังจำขึ้นใจ คำเจ้า เรานี้ฝันใฝ่หัวใจยังเฝ้า รอทุกคำเช้า เหมือนชา กำหนดให้ไว้ หัวใจ ยังหวั่น เฝ้ารอแต่วัน วิวา นับว่าเป็นบุญวาสนาของมาลัยคนนี้ ที่พระองค์ท่านกิ่งแก้วอ่ะได้มอบธรรมรงค์ ไว้ให้กับมาลัยและอีกเจ็ดวันพระองค์ท่านน่ะจะนำวอช่อฟ้ามารับมาลัยคนนี้ไปแต่งงานภายในเมือง ชีวิตของมาลัยคนนี้ก็จะพ้นจากการเป็นทาสสักที ถ้าตอนนี้แม่ยังมีชีวิตอยู่นะแม่คงต้องดีใจแน่ๆเลยป่านนี้แม่ก็คงสบายไปแล้วแต่เสียดายแม่น่ะมาตายจากไปซะก่อน
พ่อ
ทำไม
ฉันไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่ออะไรอีกล่ะ
แกแกถ้าฉันเห็นอะไรนะแกนะ
ก็ฉันพามาดูนี่ไงแกเข้าไปเรียกมันสิ
จะแกรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวฉันจัดการเอง
น่าเบื่อที่สุด อะไรของแกเนี่ยฮะ
นี่มาอะไร
กลับได้หรือยัง
นาย อย่าทำอะไรมาลัยเลยนะคะ มาลัยกลัวแล้ว
นี่มาอะไร งานการไม่ไปทำ แล้ว อะไรนะฮะ
เออ แหวนค่ะคุณนาย
แหวน อืมนึกอยู่แล้วเชียร์นึกอยู่แล้วเพราะแกมานี่เลยมานี่เลยมานี่มานี่มานี่
เอออะไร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 
หืม
แกมาดึงหูฉันทำไมเนี่ย โอ้โหแกนี่นรกจะกินกระบาลทำไม
แล้วเราจะกินกับบานอะไรพ่อฮะ
อะไรของแกเนี่ยฉันไม่เข้าใจ
อีมาอะไรไม่ไปทำงานนอกบ้านก็ไม่ออก แล้วมันมีแหวนใส่แกแน่นอนเลยพ่อ ซื้อให้มันใช่ไหมเนี่ยฮะ
โอ้โหแกเอาความคิดที่ไหนมาว่าฉันซื้อแหวนให้มาอะไรลำพังตัวฉันเองเนี่ยหูมุ้งไม่มีใส่เลย
พ่อ ฉันไม่เชื่อถ้าอีมาอะไรมันจะเอาแหวนที่ไหนมาใส่
แกแน่ใจนะ
แน่ใจสิ
อ่ะเดี๋ยวพ่อไปดูเอง
แกจัดการให้ฉันเลยนะ
เออ
ไม่ยอมจริงด้วย มันเอาแหวนที่ไหนมาใส่ก็ไม่รู้
มาอะไร
ค่ะลุง
พ่อนะพ่อ
เป็นยังไงบ้าง หน้าตาสู้เสียไม่สบายหรือเปล่า
ลุงจ๋า มาลัยอ่ะ ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำเลยมาลัยอ่ะ ก็เลยดูซูบนิดนึงแล้วอีกอย่างหนึ่งมาลัยก็ไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่แต่ตอนนี้มาลัยไม่เป็นอะไรมากแล้วค่ะลุงคะ
เหรอ หายดีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เออเออเออมาลัยมาลัย
ค่ะลุง
แหวนวงเนี้ย สวยเหลือเกินเจ้ามาจากที่ไหนเหรอ
เออ
ฮะลุงไม่เคยเห็น เพชรน้ำงามขนาดนี้มาก่อนเลย
เดี๋ยวมาลัยจะเล่าให้ลุงฟังนะคะ
เออเออลุงไม่อยากรู้หรอกเอางี้ลุงขอดูหน่อยได้ไหมลุงไม่เคยเห็นเลยแหวนเพชรน้ำงามขนาดนี้แล้วเดี๋ยวลุงคืนให้นะ
ลุงขอดูแหวน
โอ้เพชรมันบาดตาเหลือเกิน
ลุงจ๋า มาลัยขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ขออะไรลูกขออะไรอยากได้อะไรบอกลุงมาเลย
ถ้าลุง ดูแหวนวงนี้ของมาลัย ลุงต้องรีบให้มาลัยคืนเลยนะจ๊ะ
โอ้ยดูแป๊บเดียวลุงคืนให้เลยลูก
ก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว โอ้ย สวยมากมากสวยมากมาก แต่ลุงอยากรู้ เอ็งมาจากไหนเหรอลูก
คืออย่างนี้จ้ะลุง คุณนายมาลีอ่ะ ได้ใช้ให้มาลัย ไปซักผ้า ที่แม่น้ำวิปโยค แล้วเผอิญมาลัยอ่ะ
อืม
ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำ มาลัยอ่ะซักผ้าไป แล้วมาลัยก็เป็นลมล้มสลบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อืม
แล้วมีราชโอรสผู้ใจดีให้นามว่าโอรสกิ่งแก้วได้มาช่วยเหลือชีวิตมาลัยเอาไว้ด้วยความเมตตากรุณาของพระองค์ท่านจึงมอบธรรมรงค์วงนี้ไว้ให้กับมาลัยแล้วก็บอกกับมาลัยด้วยนะจ๊ะว่าอีกเจ็ดวันน่ะจะมารับมาลัยไปแต่งงานภายในเมือง
อุปะเป็นความจริงเหรอลูก
เป็นความจริงจ้ะลุง
โอ้ยเอ็งดวงดีแล้วเว้ยตายแล้วฉันจะได้เป็นลุงเจ้า นี่นี่นี่มานี่เลยแกมานี่เลย
อ๋ออ๋อโอ้ยพ่อพ่อโอ้โอ้โอ้ย
นี่นี่ วันวันไม่ทำอะไร
อะไรเนี่ย
ทำตัวเป็นเห็บหมารู้หรือเปล่าตอนเนี้ย
โอ้ย
มาลัยเนี่ยจะได้เป็น เมียเจ้า
เป็นเมียเจ้า
เออฉันก็ได้เป็นลุงเจ้าว้าวว้าว
พ่อ
ไม่
เดี๋ยว
ไม่ไม่
มันมีแหวน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ยเห็นไหม
แกจะบ้าเหรอพ่อ
ทำไมวะ
เป็นแค่ลุงเจ้าเนี่ยแกอยากเป็นนักเหรอฮะ
อ้าวทำไมจะไม่อยากเป็นใครจะไม่อยากเป็นลุงเจ้า
แกนี่โง่นะพ่อ
โอ้นี่นี่กระดาใคร
พ่อ
ทำไม
ก็เอาอย่างนี้สิ
เอาไง
แค่ไม่อยากมียศถาบรรดาศักดิ์ที่มันใหญ่กว่านี้เหรอ
อะไรอ่ะ
พ่อตาเจ้า
อุ้ยเอ็งไม่มีแหวน
อ้าว ไม่มีแหวนได้ยังไง โกงมันสิพ่อ
เฮ้ย จะดีเหรอ
อ้าว พ่อตาเจ้าเชียวนะ
พ่อตาเจ้า ใหญ่กว่าลุงเจ้า
ดีไหมพ่อ พ่อตาเจ้าท่องไว้พ่อ
ดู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  พ่อตาเจ้าเออเออ
ลุงจ๋า
อะไร จ๋า
มาลัย ขออนุญาตเอาแหวนคืนเถอะค่ะ
อืมแต่เดี๋ยวก่อน เอางี้ลูกเอางี้เอางี้เอางี้ ลุงอยากได้แบบตรงเนี้ย เอ็งอยากได้เท่าไหร่ลุงซื้อลุงซื้อ
ลุงจ๋า แหวนวงเนี้ย มาลัยอ่ะ ให้ลุงเช่าให้ลุงซื้อไม่ได้หรอกจ้ะเพราะแหวนวงนี้ มีค่า ต่อชีวิตของมาลัย มาลัยอ่ะ ให้ลุงเช่าให้ลุงซื้อไม่ได้แล้วมาลัยก็ขายไม่ได้หรอกจ้ะลุง
ลุงเข้าใจแล้ว ยังไงเอ็งให้ลุงไม่ได้ งั้นลุงเอาเฉยๆไม่คืนเองเนี่ย เอ็งจะว่ายังไงวะลูก
ลุงจ๋า อย่าหาว่าหนูอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ ถ้าการที่ลุงน่ะ เอาแหวนของหนูไป แล้วไม่ยอมคืน เขาเรียกว่าคนขี้โกงจ้ะลุง
มึงว่ากูโกงใช่ไหมฮะ
เสียงอะไร
ได้แล้วลูก
เรียบร้อยแล้วเหรอพ่อ
สิ่งไหนเองอยากได้พ่อทำให้หมด
แล้วเมื่อกี้เสียงดังเอะอะอะไรเนี่ยฮะ
เออเก็บไว้ก่อน
อุ้ยสวยด้วยพ่อ
อย่าเพิ่งสวย
อะไร
เฮ้ยสงสัยมันจะตายแล้วเอางี้ช้าไม่ได้เดี๋ยวใครไม่เห็นเองเอากระสอบมาใส่ก่อนเลยอันดับแรก
พ่อฆ่ามันเหรอเนี่ย
เออไม่ต้องพูดถึงกัน
กระกระกระสอบกระสอบกระสอบ
เอากระสอบมาใส่เร็วๆเข้า
สอบสอบ
ตายแล้วฉัน
ตายแล้ว พ่อนะพ่อ
มีใครมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
หางานอีกแล้ว
เร็วๆเข้าเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
พ่อ
ตายแล้ว จะติดคุกไหมวะเนี่ย เฮ้ย
พ่อ ช่วยกันสิ พ่อ
คุมไว้ดีๆทำไว้ดีๆอย่าให้ใครมาเห็นได้
พ่อ
ทำไม
แล้วเราไม่เอาไปทิ้งเหรอ ยกไปสิพ่อคนมาเห็นแล้วตายเลยนะพ่อนะช่วยกันละสิ
แกยก
ไอ้พ่อยกไป เดี๋ยว
เอ็งออกแรงหน่อยสิว่าลูก
พ่อ
โอ้ตัวก็ใหญ่ไม่ออกแรงเลย
พ่อ
เอาตรงไหนดีวะเนี่ยฮะ
ตรงไหนล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนี้แล้วกัน
ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยตัวหนักเป็นบ้าเลย
พ่อทำไงล่ะ
ไหนไหนจอบไหนเสียมล่ะแกไม่เตรียมมาวะ
อ้าวฉันจะไปรู้เหรอ
โอ้โหจะไม่รู้ได้ยังไง
เกิดใครมีใครมาเห็นเข้าทำไงล่ะพ่อ
รีบไปเลยรีบเออรีบรีบเลยรีบรีบไปเอามารีบรีบไปเอามา
งั้นเดี๋ยวฉันไปเอานะ
เออเออเออ
เนี่ย
อะไรอีกแหละ
พ่อ
ทำไม
แกอย่าคิดอะไรกับศพนะ
นี่นี่นี่น้อยน้อยน้อยแกนี่หาว่าฉันเป็นคนวิปริตยังไงศพนั่นเนี่ยศพ
ไม่รู้แหละถ้ากลับมานะฉันเห็นแกทำอะไรกับศพนะแกเจอดีแน่พ่อ
ฉันไม่ใช่คนอย่างนั้นหรอกไปไปรีบๆไป
ด่านะ
ฮะ ดูสิ ตอนแรกฉันก็ไม่คิดหรอก มันดันพูดให้ฉันคิด ได้ยินข่าวก็มาเยอะ สักหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ขนาดเป็นศพก็ยังพบความสวย โอ้คุณพระช่วยผมนี้ อุ้ย คงไม่มีใครเห็นหรอก เลยเอื้อมมือจับ แม่คนละดี อยากจับ กันที่ใบหน้า ขนาดนอนตายหุ่นยังดีอยู่เลย เลยจับกันที่ ใบหน้า จะสร้างความลามก ให้โลกหยุดหมุน ก็เพราะ ว่าคุณ ขอมา
อ้าวเฮ้ย
โอ๊ยอะไรวะเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยอะไรวะโอ๊ยเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
มึงจะถ่ายทำไมวะ อ่านี่ ตาเอ๊ะวาย ไอ้ฮานี่ ขายัดกระสอบยังไม่พอยังจะข่มขืนศพอีก ไอ้จังไร ไม่ได้เดี๋ยวต้องถอด กระทอออกจากคนนี้ เอากระสอบใส่ไอ้นี่ เหมือนกันไหมวะ เอากระสอบ ออกจากอีนี่ เอากระทอไปใส่ไอ้ปวดหัวป่ะ เอาเอาเอายังยังไม่สนิทยังไม่สนิท ยังไม่สนิท เดี๋ยวเดี๋ยว อู้จะกี่ใส่ทำอะไรกันนักกันหนาเก๊กะเนาะไป ใส่โล่งๆคือกูบ้างไปเลย อืม ลองใส่ดูดูหน่าวะ เออมันก็ดูดีนักเรียนเนาะ พอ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  หยุดไอ้แนวโน้นสนุก โอ้ยงามแต่เว้ยจำพออย่างนั้นมันจะข่มขืน ตัดสินใจฮะข่มขืนต่อ อุ้ย ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นิสัยของฉัน ออกไงวะ จักกี่นอนทับทำไมลูกจักเดี๋ยวก่อนก็ได้ดอกเว้ย เออ อืม มานอนต่อเดี๋ยวจะอุ้มไป ไม่ต้องชักไม่ต้องชัก โอ้ ยาว หากินเขา ตายแป๊บเดียวจังจีแข็งแล้วนี่ อย่าเพิ่ง โอ้ยทำไมกูรับบทหนักจังเว้ย
โอ้ย
เอา
โอ้ย
ขายาวกว่ากระสอบ เดี๋ยวหักขาก่อน
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอาโหยิกน้องเว้ยเฮ้ย เอาทิ้งตรงไหนดีวะ ลากไปทิ้งตรงนู้นดีกว่า ว้ายตรงนี้ไม่ดีตรงที่ทิ้งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ติดใกล้ตำรวจโพด ไปลากไปนู่น เอ้าตรงนี้ก็ไม่ดีติดบ้านผู้ใหญ่ ไหนดีวะ เดี๋ยวช่วยอีนางนี่ก่อน
พ่อ เดินไปตั้งไกลอ่ะ อ้าว เฮ้ย โอ้ ตายไกลจริงๆนะมึงเนี่ย พ่อก็ไม่รู้ไปไหนเนี่ย เออ
โอ้ย โอ้ยโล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 ลีนี่โล
แหม ปากดีนักเหรอปากดี
โล
โลโลโลพ่อกู
โอ้ย
โลพ่อ
โอ้ยโอ้ยลี
โลพ่อกูมึงอะไร
โล
ยังไม่ตะยังไม่ตะ พ่อกูพ่อกูทำยัง อะไร
นี่นี่ฉันพ่อแก
ด่าด่าด่าพ่อกูด่าพ่อกูด่าพ่อกูพ่อกูเหรอ
โอ้นี่แหละพญาผาโล ช่วยพ่อก่อนเร็วๆเข้า
พ่อ
เฮ้ย
เอ้าพ่อ หายแล้ว เอาขามา ว้าว โอ้ยตายแล้วพ่อใครเขาสั่งสอนแกเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยฮะ โอ้ย
เฮ้ย
พ่อ
ตาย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 กูตายแน่ๆเลยนี่มาตีทำไมฮะ
มาอะไรไปไหนอะ
มัน ไม่รู้ว่าใครมาช่วยมันมันหนีไปแล้ว
ตายแล้วจะทำยังไงอะ
อยู่ช้าไม่ได้แล้วรีบเอาติดตามหากใครพบแล้วก็เราสองคนติดคุกแน่เร็วๆเข้า
สวยแน่เลยพ่อรีบไปดีกว่าแล้ว
เอาแกเอาอันนี้ไปเก็บด้วยเดี๋ยวเขามาเจอหลักฐานเข้า
หลักฐานซะด้วย พ่อ
หน้าตาก็ดีดี จักใครใจร้ายใจดำทำได้ จะช่วยเหลือ นางเอาไว้ เอ้ยนางเอาไว้ เห็นจะดี คงจะรอด ปลอดชีวี จะช่วยเอาไว้ โอ้คาถาดีดอกเดี๋ยวนี้
รู้สึกตัว ว่าไม่ตาย
ใครทำอะไร
ว่า ไม่ตายใครช่วยที
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
คงเป็นบุญ เรานี้ เอ่ยขอขอบคุณ ช่วยฉันไว้ใช่ไหมจ๊ะ
อืมพี่ช่วยเอง
ขอบคุณมากๆนะ
จ้ะ
อย่าทำอะไรฉันเลยฉันกลัวแล้ว
ไม่ต้องกลัวไม่ใช่ผี นะ
เลี้ยวซ้ายแลขวา แลขวา หา คนช่วย คงมีบุญไม่มอดมวย เอ่ย เรารอดตาย
เป็นอะไรมาเนี่ยฮะ มานั่งคุยกัน มานั่งคุยกัน ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ฉีดยากันบ้าแล้วแหละ เออแล้วทำเป็นไปยังไงมายังไงใครเขาทำไล่ยัดกระสอบมาหรอ ฮะ
คืออย่างนี้จ้ะพี่
ยังไงเล่าดูเออเล่า
พี่จ๋า
ฮะชื่ออะไรเนี่ย
ฉันชื่อมาลัยจ้ะ
มาลัย
พี่ล่ะชื่ออะไร
ชื่อมี
ชื่อมี
อืมแต่ไม่มีสักทีละกระตัง
ไม่รู้ว่าเป็นเวรหรือเป็นกรรมของฉัน
ยังไง
ที่ลุงพญาพาโล พร้อมด้วยมาลี เขาอยากได้แหวน ที่เจ้า ได้มั่นหมายไว้กับฉัน
โอ้
พี่มาลีอ่ะ ใช้ให้ฉันไปซักผ้าให้เปลี่ยนสี
ยังงั้นน่ะ
ใช่จ้ะ ข้าวสักคำน้ำสักหยดเขาก็ไม่เคยให้ฉันกินเลย
เออ
และสิ่งที่สำคัญ วันที่ฉันไปซักผ้า ฉันดันเป็นลม
เป็นลม
เจ้าน่ะมาพบฉัน
อืม
แล้วถูกตาต้องใจ
อืมอืม
จึงได้มั่นหมายเอาไว้
นี่นี่
อีกเจ็ดวันจะมารับไปแต่งงานภายในเมืองแต่ลุงพญาพาโลกับพี่มาลีเนี่ยสิ
ทำไม
เขาวางแผนกันเพื่อที่จะฆ่าฉันแล้วนำแหวนไปแต่งงานเสียเอง
โอ้โห
ฉันก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
ไอ้ลุงสารเลว นี่หมายความว่าไอ้พญาพาโลคนเนี่ยมีลูกสาว
ใช่จ้ะ
อยากได้แหวนของมาลัยให้ลูกสาวเลยตีมาลัยจนสลบหรือยังไงก็ไม่รู้ ที่อยู่ในกระสอบนี่นะ
จ้ะ ใช่จ้ะ
ไม่เป็นไร ตามลำพังพี่น่ะ อยากจะช่วยมาลัย คนคนเดียวมันคงจะช่วยมาลัยไม่ได้หรอก แต่พี่มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเพื่อนพี่คนนี้อาศัยได้
เดี๋ยวก่อนพี่
เออ
พี่กับฉันก็เพิ่งรู้จักกัน
อืม
แล้วสิ่งที่สำคัญเพื่อนพี่อ่ะฉันก็ไม่เคยรู้จัก
อืม
ฉันก็ไม่เคยไปสร้างความดีความชอบอะไรกับเขาแล้วเขาจะมาช่วยฉันได้ยังไงล่ะพี่
อย่างน้อยๆพี่ก็รู้จักก็มาลัยแล้วและคนที่พี่จะให้มาช่วยน่ะก็คือเพื่อนของพี่ เพื่อนคุณพี่พี่เพื่อนพี่คนเนี้ย นิสัยดี นะ
นิสัยดี
เออมาลัยรออยู่นี่เลยก็ได้
ถ้า
เดี๋ยวพี่จะไปตามเพื่อนพี่มาช่วยมาลัย
ถ้าเป็นความหวังดีของพี่คิดซะว่าช่วยฉันฉันขอบคุณมากๆนะพี่นะ
นะ รอพี่อยู่นี่เดี๋ยวพี่จะมา
จ้ะ ฉันจะรอนะพี่
ไม่นานไม่นานเดี๋ยวมา
อยู่บ้านเรือนขอเตือนเมียรัก
เตือนอะไรจ๊ะ
จะเตือนไว้สัก หนึ่งสิ่ง
เตือนอะไรล่ะพี่
อย่าลืมมารยาท สมบัติผู้หญิง ทำตัวเย่อหยิ่งขอย้ำ อันว่าหม้อข้าว เตาครก บ้านเรือนสกปรก อย่าปล่อย
อืมทำอยู่แล้ว
บอกแม่อีหนูกวาดถู กันหน่อยหัวเตือนก็ยังงอยหน้างำ
โกรธ
หากผัวหันเห ลงเคหา แม่ยาทำท่า หนีเที่ยว ไปเดินกีดกาย ให้ชายเขาเกี้ยว อย่าเชี่ยวอย่าเชี่ยว จะช้ำ
ไม่ดอกรับรองได
ผัวเห็น้มามากเรื่องเมีย
เรื่องอะไรจ๊ะ
ผัวเผลอเป็นเสีย นิสัย
เสียนิสัยยังไง
แอบเมมเงินผัว เอาไปเล่นไพ่
แหมพูดเชียว
ข้าวปลาสิก็ไม่หามัม
ไม่เคยไม่เคยครั้งเดียว
แม่นั่งแช่เบา เฝ้าแต่บอล ลูกเต้าร้องอ่อนดาเอ็ด
อืมนี่
จะขี้จะเยี่ยว น้องไม่เลี้ยวมาเช็ด แม่หน้าทุเลศเลือลาม
ไม่เคย
สิ่งไหนไม่ดี มีปมด้อย
ทำไมเล่า
เมียเอ๋ยจงถอย อย่าทำ
แหมพี่ก็พูดไป ไม่เคยสักครั้งหรอก
เป็นประจำ เอาเงินไว้ตรงไหนนี่หาเจอยังเลย
ไม่เคย ว่าผัวจะ
จะออนอะไรอีกล่ะ
แหมอ่อนสักหน่อย <laughs> ว่าผัวจะ ฟังนะ
จ้าจะฟัง
ที่เอ่ยว่าจะ มั่นหมาย ว่ารักเมีย ไม่ขอนาย ไม่หนีหายให้ช้ำ ถึงลูกจะแทงที่อยู่ในท้อง ก็ถือ ว่าน้องมีกรรม พี่
อย่าไปคิดอะไรมากเลย
แหม
พี่คือขอเพียงอย่างเดียวเธอเนี่ยจะเดินเหินไปไหนเนี่ยระวังเนื้อระวังตัวจะหกล้มก็แล้วกัน
พี่สาริกาไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องนี้ เราเพิ่งมีลูกคนแรกเออนี่จะบอกให้นะ
มีอะไรนะ
เมียขอร้องหน่อยนะ